ในการตรวจสอบว่า คิว อาร์ Code ทางตู้สามารถใช้บริการได้ไหมนะครับผมให้เราลองกดที่ด้านบนนะครับผมเพื่อทำการเข้ารหัสหลังบ้านตู้ครับผม กดแช่ไว้ประมาณสิบวินะครับผมแล้วใส่รหัส ให้เราทำการทดสอบอุปกรณ์นะครับ ในส่วนนี้ครับผมจะมีคำว่าตั้งค่าบาร์โค้ดนะครับผมให้เลือกที่ปุ่มสีฟ้าได้เลยครับ ให้รอไม่เกินห้าวินาทีนะครับผมจะมีให้เราคำว่า setting นะครับ หลังจากมีคำว่า setting โอเคแล้วให้เราลองสามารถใช้อุปกรณ์ที่มี คิว อาร์ code สามารถลองสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับผม ในที่นี้ผมจะลองใช้เป็นขวดน้ำนะครับผมลองสแกน คิว อาร์ code ครับผมปุ๊บจะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการตรวจสอบผมให้ลองเช็คที่ คิว อาร์ code ในส่วนของขวดน้ำนะครับผมหาก คิว อาร์ code ตรงแสดงว่าในส่วนของ บาร์โค้ด ของตู้นะครับผมสามารถใช้บริการได้ตามปกติครับ